เป็นไงเป็นไงเป็นไง อยากทำได้แล้วดิที่ตัดต่อเสร็จแล้ว อ่ะโอเค นี่โอเค เราจะไปดูวิธีการตัดต่ออย่าเพิ่งสนคลิปอันนี้มากนะ คลิปอันนี้ผมก็ทำแบบหยาบๆ อันดับแรกต้องมีโปรแกรม Sony Vegas ผมแนะนำให้ซื้อของแท้นะ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ไปซื้อใน Steam อ่ะเขาจะมีช่วงเวลาที่แบบลดราคา เดี๋ยว insert ภาพไปดู ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค มาที่หน้าว่างๆเปล่า ผมจะขอแนะนำก่อนนะครับว่า อันเนี้ยเพื่อนๆอ่ะ เวลาเข้ามาและได้แล้วเนี่ย อย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมมันไม่มีอะไร วันนี้ผมจะมาสอนทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเราก็ต้องเตรียมคลิปที่เราอยากทำไว้นะ เราอยากทำแบบนี้ เตรียมคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว เอาตัดแล้ว เอ้าไม่ใช่ นี่ที่อัดไว้ อันไหนเนาะอันนี้เนาะ เป็นวิดีโอโล่งๆ ว่างเปล่าเลย นี่ดึงมาใส่ ปึ๊บ รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ตอบเย็ดไป ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ตอบเย็ดไปก่อน โอเค มาที่ตรงนี้ อันนี้ผมขอตัดออกนะ อันดับแรกใช่ไหม เราอยากทำไตเติลให้คนดูเข้าใจว่าตัวละครมันพูดอะไรกัน เพื่อเพิ่มยอดวิว นี่เราก็กดอันนี้เป็นการ split นะ split เนี่ยก็คือการตัดออก เราไม่อยากได้ชิ้นส่วนทั้งก้อนเนี่ย เราก็แค่ปุ๊บ split แล้วก็ลบปุ๊บงี้มันก็จะได้แล้ว easy easy อ่ะง่ายๆอ่ะครับ สมมุติว่าเราอยากทำซับไตเติลใช่ไหมนี่เดี๋ยวนะเลื่อนก่อน เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันพูดอะไรเนี่ย เนี่ยวีเซอร์ลาวเนี่ย ไม่ใช่เซอร์ลาวนะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ลองกดก่อน อยากให้มีซับไตเติลตรงนี้ทำไง เพื่อนๆคลิกขวาป๊อกอย่างนี้ แล้วก็ไปที่คำว่า insert media text ปุ๊บ มันก็จะได้ตรงนี้มา เขียนไปว่า test มันทำได้จริงนะ เดี๋ยวหาว่าโกหก ลองดูนะ หวัดดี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  ปึ๊บ อย่างนี้ ปั๊บ แล้วเลือกอักษรให้มันสวยๆหน่อย เลือกเป็นอังสนานิว ไหนว่าอังสนานิว นี่อังสนานิว แล้วกดฟอนต์ลงมาสุดเลยเพื่อเป็นสีดำนะ โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้ เพื่อนจะสังเกตว่ามันใหญ่ไปใช่ไหมเราก็ย่อลงมาปุ๊บอย่างนี้ แต่ทำอย่างเงี้ยมันยังไม่สวยมันยังไม่ดึงดูดคนใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นการกดเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวจะกดให้ดูตอนนี้เลย แต่เพื่อนๆไม่จำเป็นหรอกเพราะว่ามันเป็น คือเราทำ title แปลข้อความอ่ะเราไม่ต้องการอะไรแบบนั้นเราให้ต้องการให้แบบว่ามันอยู่นิ่งๆเฉยนี่เอฟเฟกต์ เนี่ยเห็นปะมันก็จะตึ๊ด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 โอเคเราเอามาเป็นแบบเดิมแล้วกัน นี่นะ อันนี้ขยายได้ถ้าเพื่อนๆแบบไม่พอใจเอ้ย แม่งตัวไม่ใหญ่เลยขยายได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการกดเพิ่มอันนี้นะ มันตัวเข้ม แต่มันไม่ค่อยสวยผมไม่ค่อยชอบอันนี้เป็นตัวเอียง ก็แล้วแต่คนนะว่าจะเอาไปประยุกต์ยังไง อันนี้แยกตัวอักษรนี่อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ ทำเพื่ออะไรวะ เอาให้ติดๆหน่อยปึ๊บ อันนี้เป็นการเร่งสีนะ นี่ สวยไหมสวยไหมเฮ้ยมันใกล้ไปห่างซะหน่อย หวัดดีหวัดดีอันนี้เป็นการปรับเฉดสีได้นะ นี่เป็นไงเป็นไง โค ยังสวยเลยเนาะ นี่ครับมาอันนี้ ไม่มีอะไรนะปรับไปมันก็ไม่เห็นผล โอเคเราได้ตรงนี้ละเราได้เขาเรียกว่า ตัวอักษรสวยๆละ ทำให้แบบดึงดูดยอดซับ จุดต่อมาที่เราจะทำเนี่ยเมื่อกี้ตรงวิดีโอ มีตรงไหนที่อยากทำ เนี่ยอยากได้แบบนี้ใช่ไหม อยากได้แบบนี้อยากได้ตัวสะพานป๊อปแล้วก็อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะสอนทำเลย คลิปเดียวจบรู้เรื่อง ดูคลิปผมคนเดียวก็ได้ไม่ต้องดูคลิปคนอื่นหรอก เพราะว่าผมสอนรู้เรื่องที่สุดละเย้ นี่ครับ เราอยากได้ตัวสะพานป๊อป เราอยากได้ตัวสะพานป๊อปเราก็ดึงมาปุ๊บ นี้ เราก็ทำที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะผมจะเอาเมื่อกี้มาประยุกต์เลย เราอยากได้ตัวไหนเราอยากได้ตัว สะพานป๊อป เอาตัวนี้มันอยู่ตรงนี้เอ้ยสะพานป๊อปอยู่ไหน นี่เราอยากได้ตรงมันเป่าคุย นี่เราก็ตัดออกมาปุ๊บนี้ เราก็เล็งดีๆเราก็ตัดปุ๊บ เราก็ลบปุ๊บปุ๊บ เนี่ยแต่เรายังเอาไปใส่ไม่ได้นะเพราะถ้าไปใส่ตอนนี้ มันจะติดสีเขียวนี่ เราอยากได้ตัวสะพานป๊อปอย่างเดียวไม่เอาฉากสีเขียว เราก็มาที่ Video FX นะเราก็ไปที่ Chroma Key ลากมาใส่ปุ๊บ จากนั้นเนี่ย เราติ๊กตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวข้ามขั้น นี่เอามาตรงนี้ปุ๊บ เราก็คลิกไปตรงเมื่อกี้ที่ผมบอกปุ๊บ นี้นะ เราก็จิ้มออกมาปุ๊บ จิ้มเสร็จแล้วก็ติ๊กอันนี้ ปุ๊บ มันจะได้สีดำใช่ปะ เพื่อนๆเห็นอย่างนี้ไหมแล้วเราลากไปใส่ จะได้ตัวการ์ตูนสะพานบ๊อบ เดี๋ยวนะ ลากไปใส่ สมมุติว่าลากไปใส่ตรงนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องเพิ่มอันนี้ก่อนลืมไป เพิ่มวิดีโอแทร็ก แล้วก็ดึงขึ้นไป ปึ๊บ นี่ไงได้แล้วได้แล้วเจ๋งไหมดีเป็นไง โคตรป๊อปโคตรป๊อปแล้วก็เราอยากได้อันนี้ใช่ไหม เราอยากได้ไอ้เนี่ย ตึ๊ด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 เนี่ยฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเลย ผมเตรียมวิดีโอ พิเศษไว้ให้แล้วละ เราก็ทำแบบเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยแท็กวิดีโออยู่ไหน นี่เราก็ดึงออกมาปุ๊บนี่ เราดึงเข้ามาอย่างนี้เนี่ยเราอยากได้ตรงนี้ไปทำใช่ไหม เราก็ตัดแค่นี้เราก็ลบ แล้วก็ทำ chroma key ปุ๊บ ตอนนี้มาจอก่อนนะ นี่ ติ๊กออกติ๊กออกแล้วก็กดอันนี้ แล้วกดหลอดอันนี้แล้วก็จิ้ม แล้วก็กด ปุ๊บ เพื่อนๆก็จะได้อย่างนี้นะ แล้วก็ลากไปใส่แบบที่ผมทำเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ถ้าอยากลบอันนี้มันมีวิธีอยู่ คือเพื่อนๆต้องลบตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะได้แค่นี้ นี่แล้วเราก็จะเอาไปใส่ เราไปเอาไปใส่อย่างนี้ปุ๊บ ใส่ทับเลยก็ได้เนี่ยสวยเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ใส่ทับแล้วมันเหมือนไม่ออก กด Ctrl Z กลับได้นะเพื่อนๆบางทีแบบเราทำงานผิดแล้วเราอยากย้อนกลับเนี่ยเรากดปุ่ม Ctrl Z ที่ คีย์บอร์ดกดพร้อมกันอ่ะ นี้เราอยากได้ตัวนี้ใช่ไหมเราก็เอานี้มาใส่ปุ๊บ นี่ไง ได้ละได้ละสวยงามสวยงามสวยงาม ปึ๊บ เรามาดูว่าวิดีโอเขาทำอะไรไว้บ้าง แล้วก็เปลี่ยนฉากไอทิปปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเมื่อกี้ วิธีทำอ่ะก็ง่ายๆนะ เพื่อนต้องแบบตัดวิดีโอออกมากดอันนี้ปุ๊บ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ อันไหนวะ เนี่ยอยากได้อันไหนเพื่อนก็เลือกเพราะว่ามันมีในโปรแกรมเราก็หยิบมาใส่ตรงท้ายวิดีโอ ใส่ ใส่ ปุ๊บ แล้วกดแล้วมาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ ปึ๊บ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  เห็นไหม เป็นไงเป็นไงเป็นไง อยากทำได้แล้วดิ แล้วก็ ผมบอกอีกวิธีหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เนี่ยวิธีทำไอ้นะแล้วเป็นเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยวิธีทำอย่างเงี้ย แล้วก็รวมไปถึงการทำสโลว์อ่ะผมจะสอน เมื่อกี้มันตรงไหน เอาตรงนี้ละกันเราอยากได้แค่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัดปุ๊บ ตัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ของไอ้คนเนี้ย ที่มันยืนถือปืนอ่ะ เราอยากได้บริเวณนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็ เอาสีดำมาใส่ อ่ะลืมบอกวิธีหนึ่งนะ ถ้าเราอยากทำให้มันสโลว์หรือเร่งเร็วอ่ะเรากดปุ่ม Ctrl ค้างถ้าดึงเข้าหาตัว มันจะเป็นการเร่งวิดีโอแต่ถ้าดึงออกยืดไปอย่างเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าดึง เดี๋ยว ถ้าดึงยืดไปอย่างเงี้ยมันคือการสโลว์ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะสโลว์ ฟังสิเสียงอ่ะมันจะสโลว์ ทีนี้วิธีการทำแบบเมื่อกี้เนี่ยเราก็ต้องไปที่ Video FX เราก็เอาอันนี้มาใส่ แล้วก็กด บันทึกแผ่นดิส แล้วก็ไปเอาเพลงที่ เพลงเมื่อกี้มาใส่ซึ่งเพลงเมื่อกี้ มันหาได้ตาม YouTube นะแต่เพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะว่าอันไหนติดลิขสิทธิ์ไม่ติดลิขสิทธิ์ นี่เพลงผมโหลดเตรียมมาละ แต่อันนี้วิธีการที่แบบเรามีเพลงใช่ไหมเราอยากได้ เราต้องหาจุดเมื่อกี้ตื้อตื้อตื้อเพลงเศร้าๆอ่ะแล้วเราก็ตัดออกมา หาก่อนนะ เดี๋ยวหาก่อน
Wow. Okay.
เอาตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้อยู่ตรงไหน อยากได้ตรงนี้คือก็ตัดมาอย่างนี้ ลบ ลบ ปึ๊บก็ตัดปึ๊บแล้วก็ copy Ctrl C เพื่อเป็นการ copy นะ แล้วก็เมื่อกี้ตรงไหนฉากไหน ฉากนี้ใช่ไหม ก็ copy ลงมาปึ๊บนี่ลองฟังดูนะมันอาจจะไม่แบบใช่เมื่อกี้นะ เนี่ย <laughs> มันก็ตลกนะ เนี่ย ประมาณนี้นะประมาณนี้โอเคแล้ววิดีโอเขาสอนตรงไหน แล้วไอเอฟเฟกเนี้ยเดี๋ยวนะ เอฟเฟกควันเนี้ยมันทำง่ายๆนะอย่าคิดว่ามันทำยากนะจริงๆมันแค่ไปโหลด ใน YouTube มานิดที่หน่อยๆก็ได้ละ ถามว่า โหลดเป็นไฟล์อย่างเงี้ยทำยังไงใช่ไหม พี่แนะนำเว็บนะ อันนี้ตรงนี้ นี่ Google ใช่ไหม Google MP3 to YouTube อย่างนี้ แล้วเราก็เลือกเว็บดีๆ เว็บที่พี่แนะนำเป็นเว็บอันนี้พี่โหลดประจำเลย นี้ไม่ได้โฆษณาหรืออะไรนะ แต่ว่าพี่ใช้ประจำ ไม่ใช่เว็บนี้ นี่เว็บนี้เพื่อนจำลิงก์ไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็พวกไอ้ที่มันเป็นก้อนเมฆหรือว่าเป็น ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเงี้ย พี่ทำ โอเคเมื่อกี้พี่ลืมสอนการปรับวิดีโอเวลาตัดต่อนะ ก็เราต้องมาดูที่ property ก่อน แล้วก็เลือกเป็นเนี่ยตามนี้เลย ของพี่จะปรับเป็น base อันนี้ของน้องๆคอมน้องๆไม่แรงก็ปรับตามที่คอมไหวนะไม่งั้นคอมเจ๊งนะพี่ไม่รับผิดชอบนะ อันนี้ base อันนี้ base โอเค แล้วกด apply แล้วก็กดโอเคแล้วเวลาตัดต่อเนี่ยมาที่ตรงนี้ กดตรงนี้ เลือกอันนี้นะแล้วแต่นะอันนี้ แต่พี่อยู่ในหมวดหมู่นี้แต่พี่เลือกเป็น Full HD 1080แล้วกดไปที่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวอันนี้ติ๊กออกนะอันนี้เอา frame rate เมื่อกี้59ใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ใส่ไปเลยโอเค อันนี้แนะนำ20 ล้านนะมันจะดี หรือว่าแล้วแต่คนนะนี่ อันนี้ two part เนี่ยจะเป็นการตัดแบบตัดละเอียดอะตัดแบบภาพสวยอะมันจะตัดใช้เวลานานเพราะภาพมันสวย แล้วก็อันนี้เป็นการบล็อกไม่ให้ภาพแตกนะ เราติ๊กไปถ้าใครไม่เอาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันใช้เวลาแต่ภาพมันสวยมันคุ้มนะ แต่แล้วแต่นะไฟล์เราใหญ่มันก็ใช้เวลานานอะ เครื่องใครดีก็ทำไปนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็น best ปุ๊บ แล้วก็กด render นะ ใช้เวลานานหรือไม่นานเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสเปคคอมหรือว่า CPU ของเรานะครับอันนี้ ครับอันนี้ก็ หมดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนจะสอนอะไรอีก อ๋อแป๊บหนึ่ง ไม่มีละ <laughs> หมดละแค่นี้ก็ทำมาหากินได้แล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้แฮมทาโร่ลาไปก่อน ขณะที่ว่าไม้